สวัสดียามเช้านะครับ นี่คือวิดีโอจากกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรครับ เช้านี้ผมก็เดินมาจากโรงแรมนะครับ ข้ามมาถนนฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นสวนเคนซิงตันนะครับ เช้าวันนี้เนี่ยอากาศตอนนี้ยังมีเมฆเยอะอยู่นะครับอุณหภูมิประมาณ เก้า องศานะครับ พอจะเย็นหน่อยนะฮะ ทนได้นะฮะ แล้วก็ มีผู้คนเดินเล่นอยู่ในสวนนะครับ บางคนก็จูงสุนัขมาเดินเล่นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันนะฮะว่าสวนเคนซิงตันเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ ในสวนเนี่ยก็จะมี สัตว์น้อยใหญ่เยอะแยะมากมายนะครับ โดยเฉพาะนกนะฮะ แล้วก็พวกกระรอกกระต่ายนะ อันนี้ก็เป็นกระรอกนะเนี่ย น่ารักเลยทีเดียว ออกมาเดินอยู่บนพื้นหญ้านะฮะ วิ่งไปนู่นละ กระรอกสายพวงหางดุกดิกดุกดิกนะฮะ ตรงนี้มีอยู่สองตัวนะ เอาวิ่ง วิ่งเข้าหากัน วิ่งไล่กันแล้วเนี่ย น่ารักเชียว ตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงจุดใจกลางของสวนเคนซิงตันแล้วนะครับ ก็คืออ่าราวพรนะครับ เป็นสระน้ำอยู่ตรงกลางฮะ ส่วนตรงไกลๆนั้นก็คือพระราชวังเคนซิงตันนะครับ ตรงบริเวณสระน้ำเนี่ยก็จะมีผู้คนเนี่ยมาวิ่งมานั่งเล่นกันอยู่รอบๆนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีเจ้าตัวนี้เต็มไปหมดเลยฮะ ไม่รู้ห่านหรือหงส์นะ นี่ตรงนี้ก็คือ นั่งเล็มหญ้านะฮะ มีการเกาขนนะ เกาขนแทะขนตัวเองนะฮะ เต็มไปหมดเลยนะ ก่อนที่จะลงน้ำนะ ต้องเล็มหญ้ากันก่อนนะ ก็เป็นการช่วยกันถอนหญ้านะครับ ที่รกๆนะฮะ ให้เลี่ยนเตียนสวยงามนะ นี่เลย ถ่ายซูมไปใกล้ๆนะฮะ น่าจะเป็นหงส์นะครับ คอยาวแล้วก็ เอ่อ เป็นเกลียวเลยฮะ ม้วนคอขึ้นไปนะ เนาะ นี่ น้องหก อ๋อ นี่ตัวนี้ ตัวนี้นั่งสวยเลย นั่งเหมือนกับท่าที่ลอยน้ำเลยนะ ส่วนตรงนี้ก็ เล็มหญ้าเพลินเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยว ไปก่อนแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูตรงอื่นหน่อยนะ เขาบอกด้วยว่าอย่าให้อาหารนกนะฮะ แต่ป้ายล้มไปแล้ว อ้าว หงหัวหายไปแล้วนะฮะ จุ่มหัวลงไปในน้ำ ถ้าหัวโผล่ขึ้นมาแล้วเจอเราจะตกใจไหมเนี่ย เอาโผล่ขึ้นมาแล้ว เอาจมไปเลยแล้ว ตรงนี้ก็เป็นน้องเป็ดที่น่ารัก ไม่รู้สายพันธุ์อะไร ตรงนี้ก็เป็นน้องเป็ดเหมือนกัน อ้าว ตรงนู้นก็ เหมือนวิ่งไล่กันมาเมื่อกี้ อีกฝั่งของ อ่า อ่างน้ำนะครับ ของสระน้ำเนี่ยก็เป็นพระราชวัง Kensington นะครับ อันนี้เลย ซึ่งพระราชวัง Kensington เนี่ย ก็เป็นที่ประทับของ เจ้าชายวิลเลียมนะฮะ เจ้าหญิงเคทพระชายานะครับ พระโอรสและก็พระธิดานะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็เคยเป็นที่ประทับของเจ้าหญิงไดอาน่านั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูรูปปั้นด้านหน้าของพระราชวัง Kensington นะครับ ว่าเป็นใครนะฮะ อ่ะตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าบริเวณรูปปั้นหรือพระอนุสาวรีย์นะครับ ที่อยู่ด้านหน้าของพระราชวัง Kensington เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะเป็นรูปปั้นของควีนวิกตอเรียนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นพระราชินีที่ยิ่งใหญ่นะครับ ในยุคทองของอังกฤษ นะครับ ที่อังกฤษได้แผ่ขยาย อาณาเขตเป็นจักรวรรดิไปได้ทั่วโลกนะ เป็นราชินีที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ครองราชย์ยาวนานถึงกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียวนะฮะ นี่เลย เป็น รูปปั้นอนุสาวรีย์ของ สมเด็จพระราชินีนาถ วิกตอเรียนะ หรือควีนวิกตอเรียนั่นเองนะฮะ ในซูมลงไปที่พระราชวัง Kensington หน่อยซิว่าเราจะเห็นเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงเคทหรือเปล่า นี่เลยครับ ก็เป็น Kensington พาเลสนะครับ หรือว่าพระราชวัง Kensington นั่นเองนะฮะ ก็เป็นตึกที่สวยงามนะฮะ หมุนภาพไปให้ดูรอบๆบริเวณพระราชวัง Kensington แล้วก็สวน Kensington นะครับ มีน้องหมา ตามไปเร็วตามไปเร็วตามไม่ทันแล้วไปแล้ว ตามไปเร็ว ด้านในเนี่ยก็เปิดให้เข้าชมได้นะครับ แล้วก็มีนิทรรศการหมุนเวียนต่างๆนะฮะ แล้วก็มีการ enjoy eating นะครับ จิบ afternoon tea กันได้ด้วยนะครับผม มีน้องหมาขี่จักรยานมาด้วย น่ารักเลยทีเดียว คุณพ่อนะฮะ คุณพ่อได้อุ้มน้องหมาไปแล้วนะฮะ ตัวอ้วนตุ๊บเลย ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป อ่า Notting Hill นะฮะ เดี๋ยวจะไปดูตลาด Portobello กันนะครับผม ก็ผ่านตึก สวยงามนะฮะ ก็เลยขอถ่ายเก็บไว้หน่อยนะ กินอาหารเช้าร้าน ลีออนนะลีออง ชุดเบรคฟาสต์ ถ้วยจิ๋ว ตอนนี้ก็เดินมาถึง Notting Hill แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปยังตลาด Portobello กัน และตอนนี้ผมก็เข้ามาสู่ Portobello Road แล้วนะฮะ นี่ก็คือทางไปทางนี้นี่เอง นี่เลย ก็เริ่มที่จะเห็นบ้านเป็นสีๆแล้วนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นสีนะ ฝั่งหนึ่งเป็นสีอิฐนะ บ้านนี้ปลูกดอกไม้สวยงามมาดอกกุหลาบ เลื้อยขึ้นไปข้างบนเลยนะ ร้าน Portobello Gift Shop นะครับ ร้านยังไม่เปิดนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนร้านเปิดไม่รู้เปิดหรือเปล่านะวันนี้ อ๋อ รั้วกุหลาบตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ ซูมเข้าไปใกล้ๆรั้วดอกกุหลาบนะ สวยงามมาก The Portobello Print Map Shop นะ ร้านขายแผนที่นะฮะ แต่อาจจะไม่ใช่มีแค่แผนที่แบบนี้อย่างเดียวนะ ไม่รู้ถ่ายลูกโลกเลยหรือเปล่านะ อันนี้ถ่ายย้อนกลับไป ตามถนนที่เพิ่งเดินมาเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าร้านค้ายังไม่เปิดนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงนิดๆ ร้านค้าก็ยังไม่เปิดนะฮะ บ้านสีพาสเทลสวยงามนะฮะ อยู่บนถนนพอร์โตเบโลนะฮะ ในย่าน Notting Hill นั่นเอง บ้านเรือนเรียงสวยงาม แต่ก็ยังมีขยะที่ตั้งอยู่หน้าบ้านนะฮะ ร้านร้านต่างๆ น่าจะเปิดประมาณเก้าโมงนะ ตรงนี้ก็จะมีแผนที่บอกด้วยนะครับว่า บริเวณไหนเนี่ยขายของแบบไหนประเภทอะไรนะ
Yeah, I, I almost went here. There's a seven A M class.
ตรงนี้ก็เป็นร้าน The Hummingbird Bakery นะฮะ ขาย คัพเค้กนะ เป็นร้านดังเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเช่นกัน ตอนนี้เดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะถึงโซนที่ขาย อของสดแล้วก็ของกินกันแล้วนะฮะ พ่อค้าแม่ค้าเริ่มเปิดร้านนะฮะ กันบ้างแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้าน Travel Bookshop นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นร้าน Travel Bookshop นะครับ เหมือนเป็นอ่า location ในการถ่าย หนังเรื่อง Notting Hill ในฉากด้านหน้าของร้านหนังสือนะครับ แต่ว่าจริงๆข้างในเนี่ย ถ้าตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น ขายของที่ระลึกต่างๆนะครับ ส่วนข้างในร้านในตอนถ่ายหนังจริงๆเนี่ยก็ถ่ายทำที่สตูดิโอนะฮะ นี่เลย น้องหมา ตอนนี้ก็เริ่มตั้งตลาดแล้วนะครับ นี่เลยตลาดขายผลไม้นะฮะ มีผลไม้สวยงามต่างๆนะ วันนี้เป็นวันที่ พอสายเข้าหน่อยแล้วก็ท้องฟ้าเริ่มสดใสแล้วนะฮะ แดดเริ่มออกทำให้อบอุ่นขึ้นมาบ้างนะฮะ ร้านนี้ขายชีสนะครับ ชีส up your life ก็จะเป็นพวกผลไม้ต่างๆนะ พวกผักผลไม้ต่างๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ จะมี การตั้งร้านอย่างเงี้ยนะฮะ ที่กลางถนนขายพวกของสดผักผลไม้นะฮะ ตรงนี้ก็ขายต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะฮะ มีดอกไม้สีสันสวยงามอยู่ทีเดียว ทิวลิป ด้านนี้กันบ้างก็จะเป็นดอกกุหลาบสีสวยสีต่างๆสวยงาม อ่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวจะไปตามดูนะครับ บริเวณประตูสีน้ำเงินที่เป็น ที่ถ่ายทำบ้านพระเอกนะฮะของเรื่อง Notting Hill นะฮะ อยู่ตรงนี้นี่เองนะฮะบ้านของ บ้านของ วิลนะครับวิลเลียมแท็กเกอร์ที่แสดงโดยฮิวแกรนต์นะฮะ ก็คือประตูนี้นี่เองเดี๋ยวไปดูประตูกันใกล้ๆนะฮะ ก็คือมุมตรงนี้นะที่ว่าวิลเลียมเนี่ยชนกับแอนนาสกอตนะฮิวแกรนต์ชนกับ จูเลียโรเบิร์ตนะจากนั้นเนี่ยก็ก็ชี้มาที่บ้านตรงเนี้ยบอกว่าเนี่ย ใกล้ๆกันเนี่ยบ้านเขาก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะ ไปบ้านผมไหมครับอะไรเงี้ยไป เช็ดคราบสกปรก ของกาแฟที่หกบนเสื้อนะฮะ แล้วก็มากันทั้งคู่ ส่วนด้านบนก็จะอย่างนี้นะ ที่ พระเอกนะครับวิลเลียมอยู่กับสไปซ์นะฮะ พระเอกตัวกวน ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านของ วิลเลียมนะครับพระเอกเรื่อง Notting Hill นั่นเองนะ The Blue Door ตอนนี้ก็อยู่บนถนน Westbourne Park Road นะฮะ ก็มีบ้านสีสีที่เป็นพาสเทลอย่างนี้นะที่ ใครมาก็จะมาถ่ายรูปกันนะ แต่พอดีฝั่งนั้นน่ะมันย้อนแสงนะเดี๋ยวลองข้ามถนนไปดูอีกฝั่งนะฮะ แต่ตรงนี้คือเป็นบ้านสีที่ มีนักท่องเที่ยวมักจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นี่เองนะฮะนี่เลย บ้านสีพาสเทล ความคึกคักของ การจัดตลาดยามเช้าและน้องหมานะฮะ นี่ ฝั่งโน้นก็เริ่ม นี่คุณลุงคุณลุงนี้ขายเสื้อนะ เดี๋ยวมาดูเสื้อคุณลุงหน่อย เสื้อคุณลุงนี่เลยร้านเสื้อคุณลุงนะฮะ อ่ะถ่ายกลับไปอีกที อากาศดีมากนะวันนี้ ตอนนี้ก็มาช่วยเขาเปิดร้านนะฮะ เปิดร้านแล้ว เป็นร้านหนังสือต้นแบบของหนังเรื่อง Notting Hill นะฮะ แต่ไม่ได้ถ่ายทำที่ร้านตรงนี้นะ เป็นร้านหนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ ฉากในหนังเรื่อง Notting Hill นะฮะ ก็คือร้านนี้นี่เอง ในหนังก็จะขายพวกหนังสือท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ แต่ร้านนี้ก็จะขายหนังสือทุกแบบนะ ทุกประเภท ชื่อร้านว่า The Notting Hill Bookshop นะฮะ อยู่ตรงนี้ ร้านนี้ก็ชื่อว่าร้าน Book for Cooks นะครับ The Shop for All Cooks นะครับ ก็ขายหนังสือเกี่ยวกับการประกอบอาหารนะฮะ นี่ สีแดงสดใสน่ารักเลย เป็นร้านขายตำราอาหารนั่นเองนะ นี่ซูมไปดู นี่ ตำราอาหารแบบต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นร้านที่สวยอีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่บริเวณหัวมุมถนนนะฮะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะว่าชื่อถนนอะไรนี่จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่เป็นถนนที่ตัดกับถนนพอตโทเบโลแน่ๆนะฮะ ลอนดอนสปิริต ตรงนี้ก็เป็นรั้วของสวนที่ วิลเลียมแล้วก็แอนนาเนี่ยได้กระโดดรั้วเข้าไปในสวนข้างในนะ นี่เลย แต่ไม่แน่ใจว่าฝั่งนี้หรือเปล่า หรือว่าฝั่งโน้น ก็คือฉากสวนตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาดู เป็นร้านที่ใครมาก็จะถ่ายรูปกับร้านตรงนี้นะ นี่เลย ร้านอลิสนะครับ ปรากฏในหนังหลายเรื่องนะครับ อีกเรื่องก็เป็นเรื่องแพตตินตันนะครับ ซึ่งเป็นฉากร้านขายของเก่านะ แต่ใช้อีกชื่อหนึ่งนะ นี่เลยป้ายสวยมาก มีเจ้าหมีแพตตินตันนะครับ แล้วก็ราชินีควีนวิกตอเรียนะ ผู้ใส่ผู้ทรงภูษาสีดำตลอดพระชนชีพนะ มีคิงเฮนรี่ที่แปดด้วยนะเนี่ย ร้านนี้ขายของเก๋มากนะ ดูเท่มากเลยนะ เป็นเหมือนป้ายนะต่างๆนะ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงนะครับ เป็นเหมือนป้ายเก่าๆนะ ดูคลาสสิกนะครับ นะก็ลักษณะเป็น เป็นแผ่นเหล็ก อย่างนี้นะ นี่ สวยงามเลยทีเดียว ดูเก่าคลาสสิกมากๆนะ ดูซิมีอะไรบ้าง เนี่ยเหมือนป้ายหนังสมัยก่อนนะ ป้ายทำจากแผ่นเหล็กแผ่นสังกะสีนะฮะเนี่ย อยู่ที่ร้าน Portobello Gift Shop นั่นเอง ขายอย่างอื่นด้วยนะครับนะขาย ของฝากต่างๆ มูฟวี่ แฮร์รี่พอตเตอร์นะ นี่ก็คือราคาสนนราคา
Busy looking at myself in the mirror.
น่าซื้อมากๆเลย ภาพยนตร์เรื่องตินตินนะฮะ ก็นี้อะไร The Blue The Blue Lotus นะฮะตินติน นี่ก็นี้ก็ตินตินนะ ตินตินด้วยหรือเปล่า มี The Wonder Woman นะ ตรงนี้ก็ แนวอ่าซูเปอร์แมนแบทแมนนะ
All right, have a nice day.
อันนี้ก็ เป็น comic ของฝรั่งนะ อันนี้ก็จะเป็นพินอคคิโอนั่นเอง พินอคคิโอ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เดินออกมาจาก Portobello Market แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปที่สถานีรถไฟใต้ดิน Notting Hill Gate นะ เพื่อที่จะไป British Museum ต่อไปนะครับ